สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับสู่เกม Palworld วันนี้ผมมี mod มาแนะนำสาม mod ครับ mod แรกนะครับ เพิ่มจำนวนการสร้างฐานโดยปกตินะครับ เราจะสร้างฐานได้มากสุดแค่ สาม ฐาน แต่ mod นี้นะครับจะช่วยเราสร้างฐานได้มากถึง หกสิบ ฐานนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าสร้างได้ทั่วแผนที่เลย mod ที่สองนะครับ ใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดดาวน้อยลง ซึ่งปกตินะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดมอนเรา หนึ่ง ดาวนะครับ จะใช้ แปด ตัว สอง ดาว สิบหก ตัว สาม ดาว สามสิบสอง ตัว และ สี่ ดาว หกสิบสี่ ตัว ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ mod นี้จะช่วยเราอัปเกรดง่ายขึ้น โดยใช้มอนในการอัปเกรดแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ และ mod นี้จะมีของแถมมานิดนึงก็คือ เพิ่มขนาดฐานของเรานะครับ ในการสร้างมากขึ้นนะ ส่วน mod ที่สามนะครับ อันนี้จะเป็น mod แฟชั่น modern style นะครับ โดยจะเปลี่ยนจากฐานไม้ต่างๆนะครับ ให้เป็นแบบแนว modern มากขึ้นเป็นปัจจุบันนะครับ ถ้าตามภาพนี้นะ ก็จะเป็นตึกอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะมีอย่างนี้ มีแอร์ติดมาให้เป็นคอนโดนะครับ จะมีอะไรมาให้เราสร้างได้เรื่อยๆนะ ส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างตรง description นะครับ ไปครับ ไปลุยขั้นตอนการลงกัน mod แรกนะครับ เพิ่มจำนวนการสร้างฐาน ให้เราคลิกขวาที่ manual ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวามือของจอตรงนี้นะ ส่วน mod ที่สองก็คล้ายๆกันครับ คลิกที่ข้างขวาตรง manual ตรงนี้นะครับ ส่วน mod สุดท้าย mod Modern Style นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เลือกคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็ให้เราโหลดอันที่สองนะครับ สองจุดสอง พี อันนี้นะ ให้กด manual ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว จากนั้นให้เราเข้าใน Steam ของเราครับ คลิกขวาโฟลเดอร์ Palworld เหมือนเดิม จัดการ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะ นะครับ ซึ่งเราจะได้หน้าตาอย่างนี้มา นี่นะครับ ให้เราเข้าคำว่า Pal Content แล้วก็ Packs นะครับ ให้เราค้างไว้ที่หน้านี้ก่อนนะ เราจะลงหนึ่ง mod ตรงนี้นะครับ ให้เราลง mod แฟชั่นไว้ตรงนี้นะ แฟชั่นตึกนะครับ อันไหนว่าแฟชั่นตึก อันนี้ อ่าใช่ อันนี้ อันนี้นะครับ งงอยู่นิดนึง ให้เราลงหน้านี้เลยนะครับ หนึ่งอัน โอเค หนึ่งอันนะ อันนี้ปิดก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างโฟลเดอร์อีกหนึ่งอันนะครับ โดยโฟลเดอร์ให้เราใช้ชื่อคำว่า mods โดยมีลูกน้ำนำหน้านะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่า ตามนี้นะครับ นี่เลย ลูกน้ำ mods ตามนี้นะครับ จะพิมพ์หรือจะก๊อปก็ได้นะ นี่นะครับ เรากลับไปที่ไฟล์ ตั้งโฟลเดอร์ใหม่นิดนึง นี่นะครับ ตามนี้นะ ลูกน้ำ mods นะครับ แล้วให้เราเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เราลงสอง mod ที่เหลือได้เลยครับ ก็คือ สร้างฐานได้มากขึ้น อันนี้ผมลงสร้างฐานมากขึ้นก่อนนะ หนึ่งอัน ส่วนอันที่สองนะครับ อัปเกรด Pal โดยใช้ทรัพยากรน้อยลง อันนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มพื้นที่ในการสร้างฐานนะ อันนี้นะครับ อันนี้คือสิ้นสุดการลง mod ครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกัน อยู่ในเกมแล้วนะครับทุกคน หมายครับ มาดูเช็ค mod กัน ข้างหลังผมเต้นอะไรนะ ลุกดิกลุกดิก <laughs> นี่ครับ จำนวนฐานสูงสุดที่สร้างได้นะครับ หกสิบ ฐาน โอ้โห อยู่กันได้ทั่ว มาครับ เช็ค mod ที่สองกัน อัปเกรดโดยใช้ทรัพยากรน้อยลงนะครับ อ่า นิดนึงนะ มาดูนี่ครับ นี่นะครับ หนึ่งดาว ใช้ทรัพยากรในการสังเวยแค่หนึ่งตัว เหมือนกันนะครับ อันนี้ที่ผมอัพเล่นไปละ สองดาวเตรียมขึ้นสามดาวนะครับ ก็ใช้แค่หนึ่งตัวเหมือนกัน ทำให้เราอัปเกรดง่ายขึ้นนะ นะครับ ส่วน mod ที่สามที่เราลงไว้แฟชั่นนะครับ อ่า นี่เลยครับ โอ้เยอะอยู่นะทุกคน นี่นะครับ พื้นใหม่ผนังใหม่ อันนี้ใครสายแฟชั่นต้องชอบแน่นอนครับ โอ้ อะไรนะลึกกระจกเหรอ โอ้ บ้าน บ้านกระจกนะครับ นี่เยอะอยู่นะ สวยๆ โอเค สวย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  นี่นะครับ อันนี้ก็มีเพิ่มมานิดนึง โต๊ะช่างโบราณมีใหม่มาเพิ่มนะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ mod ที่ลงวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ